อ่ะ
อ่า
ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะแบบมาดูหวาน
หวานแดงแฟนบ่าวสาวเหรอคะ
โอ๊ยไม่หรอกค่ะต้องยกให้บ่าวสาวค่ะแมตช์นี้เขาหวานมากนะงานน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆคือเหมือนมีแต่คนในครอบครัวของพี่หมากพี่คิมอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเป็นเกียรติมากที่ได้ไปร่วมงานด้วยก็ดีใจค่ะเห็นพี่ๆเขาแบบมีความสุขมากก็แบบปลื้มปริ่มตามไปเหมือนกัน
ร้องไห้กันไหมคะ
แอบน้ำตาซึมตามเหมือนกันค่ะคือแบบตอนที่เขาพูดเรื่องเหมือนแลกเปลี่ยน vow กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบน่ารักมากๆเลยแล้วก็ยินดีกับพี่ๆทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ
พอเห็นเขาแต่งแล้วเรามี moment ว่าเฮ้ยอยากจะแต่งงานฉันจะเป็นยังไงหรืออะไร
อุ๊ย <chuckles> ไม่ค่ะก็โอ้โฮไม่ได้คิดเลยค่ะช่วงนี้ก็ทำงานก่อนค่ะช่วงนี้ละคร7วันเลยก็ยุ่งๆตลอดใช่
มันไม่เห็นภาพมันไม่เห็นภาพเลยเหรอพายว่าแบบว่า
ยังไม่เห็นภาพ
ใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยยังไม่เห็นหรอกค่ะ <laughs>
พอความเป็นผู้หญิงเองความเป็นเจ้าสาวเองมันดูมันไกลหรือมันดูแบบฝันยังไงบ้างไหม
ก็จริงๆก็น่าจะเป็นความฝันของเด็กผู้หญิงทุกคนนะคะว่าเอออยากใส่ชุดเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดค่ะ <chuckles>
มีแบบว่าพอมองบ่าวสาวแล้วหันมามอง
อ่า
พี่เจมส์ไหม
คนข้าง
เจมไหมว่าแบบ <laughs>
หันมามองคนข้างๆก็คือหูเหอแดงทั้งคู่แบบไปทั้งข้างเลยค่ะเพราะว่าแบบโดนแดดเยอะ
อ่า อ่
เราก็เล
<chuckles>
า
ยโซฟไปอย่างผู้จัดการโพส
ใช่ <chuckles>
เล่า moment รูปนั้นหน่อย
อ๋อก็
ๆนั่งบังแดดให้น่ารักมาก
คือบังเอิญว่าแดดมันแรงมากค่ะแล้วตอนนั้นเหมือนกำลังรอบ่าวสาวออกมาอยู่แล้วก็เราก็เลยเหมือนแบบว่าแดดร้อนจังเลยแล้วเขาก็ใจดีตามสไตล์เขาแหละเขาก็คอยเหมือนมาแบบน่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวบังให้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่น่ารัก
คือร่มไม่ต้องพี่เจมส์ทำเอง
ก็ต้องขอบคุณเขาค่ะเพราะว่าหลังจากตอนนั้นก็คือแบบแก้มนี่แดงไปหมดเลยหูก็แดงไม่ค่ะโดนแดด
หมายถึงเขิน ร้อน
<chuckles>
ปกติเขาดูแล
ใช่
take care ดีแบบนี้ไหมคะ
ปกติดูแล take care แบบนี้อยู่แล้วค่ะแบบอย่างที่ทุกคนรู้คือเขาก็แบบเป็นคนน่ารักเป็นคนอบอุ่นแบบนี้อยู่แล้วแล้วเขาก็แบบพอมาในสถานะอีกแบบหนึ่งเขาก็เหมือนดูแลเราอย่างพิเศษมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นความน่ารักของเขา
เหมือนหลายคนแบบเห็นความคลั่งรักของเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้หญิงโชคดีไหมคะที่เหมือนแบบพี่เจมส์ดูแลดีขนาด
อ๋ออุ๊ยโชคดีค่ะคือพี่เขาเป็นคนน่ารักมากๆอะค่ะก็ใครที่อยู่ด้วยก็มีความสุขแล้วก็เป็นคนโชคดี
วันนั้นตอนที่ผู้จัดการลงรูปไปมี
<chuckles>
feedback มาถึงเรายังไงบ้างคนแซวเยอะ
มี คือพอมีเพื่อนๆทักมาแซวแล้วก็เหมือนพอกลับมาทำงานน่ะค่ะกลับมาที่กองถ่ายก็คือทุกคนก็แซวเรื่องรูปนี้หมดเลยก็ทำหน้าไม่ค่อยถูกเท่าไรค่ะ <chuckles>
อ่าเพราะหลังจากนี้ต้องถูกแซวบ่อยๆนะคะแบบเรื่องแบบความรักอย่าง
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นค่ะ
อ่า
ชินยังชินยัง
ไม่ค่อยอะค่ะเออแบบไม่รู้จะตอบยังไงไม่รู้จะทำหน้ายังไงดีก็เขิน
แล้วได้คุยกับพี่เจมส์ไหมคะพอแบบมีคนแซวเยอะๆเรื่องนี้
ๆคุยค่ะเขาก็บอกว่าเออวันนี้มีคนแซวอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขำๆยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าทุกครั้งที่โดนแซวก็คือยังเขินตลอด
หนูยังเขินอยู่นะคะมันไม่ชินน่ะเหมือนแบบว่าคนมาเหมือนแบบเฮ้ยเห็นนะว่าอย่างงั้นอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็อุ๊ยไม่รู้จะตอบยังไงได้แต่แบบว่ายิ้มๆแล้วก็ <chuckles>
หรือว่าต้องเบาๆ moment ลงหรือเปล่าคะ
อันนี้โอ้โฮต้องไปบอกเขา
เอ้ย
แล้วเราชอบไหมคะเวลาเขาหวานแบบแสดงความรักกับเรา
ทำไมคะ
ก็มันก็เป็นการแสดงความรักก็เป็นเรื่องที่แบบดีอยู่แล้วค่ะเราก็รู้สึกแบบขอบคุณเขาที่แบบว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับเราอะไรอย่างเงี้ย
คิดไหมคะว่าเขาจะเป็นชายแบบอบอุ่นคลั่งรักอะไรขนาดนี้
โอ้จริงๆเขาเป็นคนแบบอบอุ่นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่ไม่เคยได้เห็นเขาในมุมอีกมุมหนึ่งเท่านั้นแหละพอได้เห็นก็รู้สึกว่าแบบเออก็สมแล้วที่ทุกคนรักเขาแล้วก็ทุกคนก็มองว่าเขาเป็นคนแบบใจดีอบอุ่นแบบนี้
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้ด้วยเหมือนกัน
อะไรนะคะ
แสดงว่าเราก็รักที่เขาเป็นแบบนี้เหมือนกันคลั่งรัก
เออเขาน่ารักค่ะน่ารัก
แล้วเราคลั่งรักเขาด้วยไหม
อ่า
ก็มี <laughs>
อ่า แล้วนอกจาก moment นั้นแล้วมันมี moment อื่นๆที่เราอาจจะไม่ได้เห็นหรือเปล่าแบบเขาทำอะไรยังไงให้เราอีก
คือมันก็เป็นเรื่องแบบว่าที่เขาทำอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าช่วยถือของเหมือนพาเราไปกินข้าวคอยดูแลแบบทุกอย่างเลยว่ากินข้าวหรือยังเดินเหนื่อยไหมเพราะว่ามันต้องเดินเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยดูว่าเราโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างทริปนี้พี่เขา support เราทั้งหมดเลย
อ๋อไม่ๆๆแต่คือหมายถึงว่าเขาก็คอยดูแลเราหมดในทุกๆเรื่องเงี้ยค่ะ
ชาวเน็ตบอกว่าแบบอยากเป็นพายรินรดาสักครั้งในชีวิต
อ๋อ ค่ะ
ขอเป็นได้ไหม
<laughs> ได้ค่ะได้เลยมาเลยค่ะ
เออแล้วตัวพายเองคลั่งรักขนาดไหน
เออพายก็ไม่รู้สิคะว่าจะพูดยังไงแต่ว่าทุกวันนี้เราก็เหมือน appreciate ในความดีของเขาในความรักที่เขามีให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นความรู้สึกดีๆที่เราก็เหมือนมีให้กลับให้เขาไปเหมือนกัน
การมีเขาเข้ามามันช่วยเติมเต็มเรายังไงบ้างครับ
ใช่ เออมันก็เหมือนมีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งที่ทำให้เราได้แชร์ความรู้สึกในแต่ละวันเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นคนที่แบบเออเราก็รู้สึกว่าอุ่นใจแล้วก็ไว้ใจที่จะเหมือนพูดกับเขาในทุกๆเรื่องเลยก็อาจจะมาเติมเต็มในแง่มุมนั้นใช่ค่ะ
เหมือนยิ่งรู้จักความรักมันก็มีมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็น่ารักของเขาด้วย
เหมือนเขาไม่ได้หมดโปรเลยด้วยนะ
อ่า
ใช่เขา หนูว่าเขาคือนะ <laughs>
เราเอง อ่าต่อคือเขาแบบไม่มีหมดโปรเลย
ไม่ คือด้วยความที่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคือเรารู้จักกันมาตั้งแต่เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะเขาก็เป็นแบบนี้มาแบบตลอดอยู่แล้วค่ะมันก็เลยเหมือนไม่ได้มีควันถึงแม้ว่าจะขยับสถานะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้
แสดง
มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนหรือเพิ่มอะไรค่ะมันคือมันเป็นของมันแบบนี้มาเรื่อยๆมันก็แบบดีมาตลอด
คือตอนที่เป็นเพื่อนพี่น้องแล้วคือเขาก็ดูแล take care เราเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะแต่อาจจะพิเศษขึ้นมาเมื่อสถานะมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะอืม
พายเรียกแฟนกับพี่เจมส์ได้เลยใช้คำนี้เลยไหมคะ
เรียก
โอ้
อ่า
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ่า
อืมเขินเหมือนกันนะคะ
ก็เป็นแฟนคนแรกๆอ๋อ
เป็นแฟนคนแรก ใช่
โอ้
คนแรกมัน
เดี๋ยวรอถามพี่เจมส์แล้วกัน
คือคนอาจจะมองเจมแบบ
เขาต้องภูมิใจนะ
<laughs> โอ
คนอาจจะมองเจม้ในรูปแบบคุณชายอะไรอย่างนี้แบบว่าดูเนียบๆอ่ย่างเวลาที่เขาวางตัวกับเราเขาเป็นยังไงบ้าง
ใช ค่ะ จริงๆเขามีมุมตลกมีมุมโกโก้มีมุมที่ไม่ได้แต่คือเขาอะเป็นคนที่
นิ่งไหม
เขาเรียกว่าอะไรอะคือเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วค่ะแต่อาจจะมีอีกมุมหนึ่งที่แบบเฮ้ยเขามีความโก๊ะหลุดออกมาเหมือนกันน่ะซึ่งหนูรู้สึกว่าเป็นมุมมองที่แบบน่ารักมากๆเลยค่ะ
คือเพิ่งได้เห็นตอนที่เป็นแฟนกัน
ใช่ๆคือจริงๆก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าพอสนิทกันเขาก็เหมือนอาจจะสบายใจที่ได้อยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเออมีความน่ารักมีความแบบตลก อะไรอย่างเงี้ยมาอืมค่ะน่ารัก
มีเสียงออดอ้อนใส่เราไหมคะเสียงแปด
มีเขาเป็นคนที่ขี้อ้อนเหมือนกันค่ะ
อย่างเช่นต้องมีหนึ่งเช่นค่ะ
อุ๊ยไปถามพี่เจมส์ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เจมส์ลงมาแล้ว
มีอะไรต้องปรับมีอะไรต้องปรับต้องจูนกันบ้างไหม
เออจริงคืออย่างที่บอกไปว่าคือรู้จักกันมานานอะค่ะมันก็เลยเหมือนได้รู้จักกันในฐานะพี่น้องที่เห็นกันในแบบทุกๆมุมแล้วทีเนี้ยพอมันขยับความสัมพันธ์มันก็เลยเหมือนรู้สึกว่าไม่ต้องมีอะไรที่ปรับเยอะอะค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เข้าหากันด้วยความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยจะจีบนะอยากให้อีกคนหนึ่งประทับใจนะแต่มันมาด้วยความรู้สึกของความเป็นพี่น้องที่มันสบายๆมากๆเลยอะคือมันก็เลยเหมือนเป็นธรรมชาติมากๆใช่
ความรักปังจนแบบมีงานคู่มาเลยพรีเซนเตอร์เข้าแล้ว
อ๋อใช่ค่ะฝากด้วยนะคะดีใจมากเลยใช
ถือ่ว่าเสริมกันมากๆเลยเหมือนกันนะกับแบบ
ก็ดีค่ะคือพี่เขาก็ นำเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นสิ่งดีๆในชีวิตของเราเหมือนกัน
ยังมีอีกหลายงานไหม
ตอนนี้มีกี่ตัว
ยังมีอีกหลายงานไหมคะ
ก็ หวังว่าค่ะหวังว่าต้องรอดูในอนาคตค่ะ
แสดงว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆใช่ไหมคะงานคู่
ก็ ยินดีค่ะหวังว่าจะมี <chuckles>
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ไหวแล้ว